และหัวข้อที่ 2 ที่เราจะพูดถึงกันในโมดูลนี้ นั่นก็คือ เรื่องของงบการเงิน งบการเงินภาษาอังกฤษใช้คำว่า financial statement งบการเงินคือรายงานทางการเงินที่มีการจัดทำอย่างเป็นระบบและมีแบบแผน เพื่อที่จะแสดงถึงฐานะทางการเงินและผลการดำเนินงานของกิจการในรอบระยะเวลาบัญชีที่ผ่านมา ซึ่งผู้บริหารเองสามารถที่จะนำข้อมูลงบการเงินไปใช้ในการวางแผนการดำเนินงาน รวมไปจนถึงในส่วนของการวิเคราะห์ความเสี่ยง ในการบริหารงาน และก็เพื่อที่จะนำไปใช้ในการตัดสินใจต่างๆ โดยงบการเงินนั้นจะประกอบไปด้วย 5 ส่วน คือ งบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะทางการเงิน งบแสดงส่วนของผู้ถือหุ้น งบกระแสเงินสด และหมายเหตุประกอบงบการเงิน ซึ่งตามพระราชบัญญัติการบัญชีพุทธศักราช 2543 ได้มีการกำหนดว่า เจ้าของกิจการจะต้องมีการจัดทำบัญชี และต้องทำการนำส่งงบการเงินต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และในโมดูลนี้นะคะ อาจารย์จะขออธิบายเฉพาะในส่วนของงบกำไรขาดทุน และงบแสดงฐานะทางการเงินค่ะ ประโยชน์ของงบการเงินจะมีอยู่หลายประการด้วยกันนะคะ อย่างประการแรกก็คือ ช่วยให้ทราบถึงผลการดำเนินงานและฐานะทางการเงินของกิจการในรอบระยะเวลาบัญชีที่ผ่านมา อย่างผลการดำเนินงานก็จะช่วยทำให้กิจการทราบว่ากิจการมีผลกำไรหรือว่าผลขาดทุน ส่วนฐานะทางการเงินก็จะทำให้กิจการทราบว่ากิจการมีสภาพคล่องทางการเงินอย่างไร หรือมีความสามารถในการจ่ายชำระหนี้ที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้หรือไม่ ประการที่ 2 ข้อมูลงบการเงินสามารถที่จะนำไปใช้ในการวิเคราะห์เพื่อวางแผนงาน การควบคุมงาน แล้วก็รวมไปจนถึงในส่วนของการปรับปรุงผลการดำเนินงานของกิจการนั่นเอง ประการถัดมานะคะ ข้อมูลงบการเงินสามารถที่จะนำไปใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์ความเสี่ยง และการเพิ่มความสามารถในการบริหารจัดการทางการเงินของกิจการได้อีกด้วย ประการที่ 4 ข้อมูลงบการเงินนะคะ ถือเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของผู้บริหารเลยที่จะนำไปใช้ในการตัดสินใจในทางธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารงาน ในเรื่องของ การบริหารทรัพยากรเชิงเศรษฐกิจ และก็รวมไปจนถึงในเรื่องของการลงทุน และประการสุดท้ายนะคะ ข้อมูลงบการเงินจะช่วยเสริมสร้างความสามารถในการบริหารสินทรัพย์ และการชำระหนี้ของกิจการนั่นเองค่ะ ในส่วนของรูปแบบของงบการเงิน รูปแบบของงบการเงินนั้นจะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบ ประกอบด้วยแบบที่ 1 แบบบัญชี Account Form และแบบที่ 2 คือแบบรายงาน Report Form งบการเงินแบบบัญชีนั้น ในรูปแบบนี้ งบการเงินจะแสดงรายการโดยแบ่งออกเป็น 2 ด้าน คล้ายตัว T ในภาษาอังกฤษ โดย ทางด้านซ้ายมือของตัว T จะแทนด้วยด้านเดบิต และส่วนทางด้านขวามือของตัว T จะแทนด้วยด้านเครดิต ส่วนงบการเงินแบบรายงาน โดยรูปแบบนี้จะแสดงรายการโดยเรียงลำดับตามหมวดหมู่บัญชี คือ ในส่วนของงบกำไรขาดทุนแบบรายงาน จะแสดงรายการโดยแบ่งออกเป็น 3 ตอนด้วยกัน เรียงลำดับลงมาตั้งแต่ในส่วนของรายการ เกี่ยวกับรายได้ เกี่ยวกับค่าใช้จ่าย และก็ในส่วนของผลกำไรหรือผลขาดทุนสุทธิ ส่วนงบแสดงฐานะทางการเงินแบบรายงาน จะแสดงรายการเรียงลำดับตามหมวดบัญชี ไล่มาตั้งแต่ในส่วนของหมวดสินทรัพย์ หนี้สิน และก็ส่วนของเจ้าของ โดยผลรวมของสินทรัพย์จะต้องเท่ากับผลรวมของหนี้สิน และส่วนของเจ้าของ งบการเงินส่วนแรกที่อาจารย์จะพูดถึงก็คืองบกำไรขาดทุน ภาษาอังกฤษมาจากคำว่า profit and loss statement ซึ่งงบนี้จะเป็นงบที่แสดงถึงผลการดำเนินงานของกิจการ โดยจะมีการแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับรายได้ ค่าใช้จ่าย แล้วก็รวมไปจนถึงในส่วนของผลกำไรหรือผลขาดทุนสุทธิที่จะเกิดขึ้นในรอบระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง ในส่วนของการจัดทำงบกำไรขาดทุนจะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบด้วยกัน แบบที่ 1 ก็คืองบกำไรขาดทุนแบบบัญชี โดยส่วนประกอบของงบการเงินนั้นจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ประกอบไปด้วย ส่วนแรกก็คือส่วนหัวงบ และส่วนที่2ก็คือ ตัว งบการเงิน นั่นก็คืองบกำไรขาดทุน ในส่วนของหัวงบจะแบ่งออกเป็น3บรรทัดด้วยกัน บรรทัดแรกจะระบุชื่อกิจการ บรรทัดที่2จะกำกับด้วยคำว่างบกำไรขาดทุน และบรรทัดที่3ก็คือระยะเวลาในการจัดทำ ตัวอย่างเช่นสำหรับระยะเวลา1ปี สิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 25XX ทีนี้ในส่วนของตัวงบการเงินจะถูกแบ่งออกเป็น2ด้านคล้ายตัว T ในภาษาอังกฤษ โดยทางด้านซ้ายมือหรือด้านเดบิต จะแทนด้วยค่าใช้จ่าย ยกตัวอย่างเช่น ค่าเช่า ค่าโฆษณา ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด เป็นต้น ส่วนทางด้านขวามือนะคะ จะแทนด้วยด้านเครดิต ซึ่งจะแสดงรายการที่เกี่ยวข้องกับรายได้ ยกตัวอย่างเช่น รายได้ค่าบริการ รายได้อื่นๆ เป็นต้น ถัดจากนั้นนะคะ เราจะทำการหายอดรวมรายการของทั้งสองด้านนะคะ ทั้งด้านเดบิตและด้านเครดิต หรือยอดรวมของค่าใช้จ่ายและรายได้ พอเราได้ยอดรวมเสร็จนะคะ เราจะเอายอดรวมนั้นมาทำการลบกัน หักลบกันนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ผลต่าง โดยอย่างที่อาจารย์เคยได้อธิบายไปในส่วนแรกว่า ผลต่างที่เกิดขึ้นจากรายได้ กับค่าใช้จ่าย อาจารย์ขอเขียนตัวย่อว่าคชจนะคะ คือถ้ารายได้ มากกว่าค่าใช้จ่าย ผลต่างที่เกิดขึ้นนั้น เราจะเรียกว่าผลกำไร สุทธิ หรือกำไรสุทธิ แต่ถ้าในกรณีที่รายได้ น้อยกว่าค่าใช้จ่าย อันนี้เราจะเรียกว่าผลขาดทุน สุทธิ หรือ ขาดทุนสุทธิ และเมื่อเราใส่ผลต่าง ไม่ว่าจะเป็นผลกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิแล้วนะคะ ยอดรวมของงบกำไรขาดทุนทั้งสองด้านคือด้านเดบิตและด้านเครดิตจะต้องเท่ากันนั่นเอง ถัดมานะคะก็คือในส่วนของการจัดทำงบกำไรขาดทุนแบบรายงาน โดยงบกำไรขาดทุนแบบรายงานนะคะ ก็จะแบ่งส่วนประกอบออกเป็น 2 ส่วนเช่นเดียวกัน ในส่วนหัวงบนะคะ จะประกอบไปด้วยชื่อกิจการนะคะ แล้วก็มีคำว่างบกำไรขาดทุน และใส่ คำว่าสำหรับระยะเวลา 1 ปี สิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 25 จุดๆเป็นต้นนะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวงบกำไรขาดทุนเองเนี่ย จะทำการเขียนไล่เรียงไปตามหมวดบัญชี โดยในส่วนของงบกำไรขาดทุนเนี่ยจะประกอบไปด้วยหมวดรายได้และหมวดค่าใช้จ่าย ดังนั้นเวลาที่เราเขียนไล่ไปตามหมวดเราจะเอาหมวดรายได้ขึ้นมาก่อนนะคะ รายได้ยกตัวอย่างเช่น รายได้ค่าบริการแบบนี้นะคะ ถ้ารายการมีเพียงแค่ยอดเดียว เราก็จะยกยอดยื่นไปคอลัมน์ข้างนอกนะคะ ถัดมานะคะก็คือตามด้วยหมวดค่าใช้จ่าย โดยค่าใช้จ่ายนะคะจะประกอบไปด้วย 3 รายการคือค่าเช่าค่าโฆษณาและค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดนะคะ โดยในกรณีที่มี 3 รายการแบบนี้เราจะทำการ เอาตัวเลขนะคะยกมาใส่ในคอลัมน์ข้างในเพื่อที่จะหายอดรวม พอได้ยอดรวมเท่าไหร่ก็ยกไปที่คอลัมน์ข้างนอกนะคะ ถัดจากนั้นเราจะนำรายได้และค่าใช้จ่ายมาหักลบกันนะคะ เพื่อจะให้ได้ผลลัพธ์ ซึ่งอาจจะเป็นผลกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิก็ได้ตามที่อาจารย์ได้เคยอธิบายให้ฟังไปแล้วในตอนต้นนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างของการจัดทำงบกำไรขาดทุนจากตัวอย่างที่2นะคะ ซึ่งในตัวอย่างที่2เนี่ยบอกว่าจากโจทย์ตัวอย่างที่1ให้นำข้อมูลนะคะมาจัดทำงบกำไรขาดทุนของร้านกาฬสินธุ์การค้า ซึ่งถ้านักศึกษายังพอจำได้นะคะว่าในก่อนหน้านี้เราได้มีการจัดทำในรูปแบบของกระดาษทำการ 8 ช่องสำหรับตัวอย่างที่ 1 ซึ่งอาจารย์เคยพูดไปแล้วว่าในส่วนของกระดาษทำการ 8 ช่องเนี่ยก็คือเป็นเครื่องมือช่วย ที่ทำให้การจัดทำงบการเงินนั้นมันง่ายขึ้นนะคะทีนี้เราจะเห็นได้ว่าอย่างในส่วนของกระดาษทำการ 8 ช่องเนี่ยมันจะมีงบกำไรขาดทุน นั่นแปลว่าเราจะเอาข้อมูลนะคะ ที่เราได้มีการผ่านรายการเอาไว้ในงบกำไรขาดทุนตรงนี้ ไปจัดทำนะคะในรูปแบบของงบกำไรขาดทุนทั้งแบบบัญชี แล้วก็แบบรายงานนั่นเอง โอเคนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย ในส่วนของงบกำไรขาดทุนแบบบัญชีก่อนนะคะ ในส่วนของหัวงบนะคะก็คือจะใส่ชื่อกิจการอันนี้ก็คือชื่อร้านกาฬสินธุ์การค้านะคะ บรรทัดที่2ใส่คำว่างบกำไรขาดทุน บรรทัดที่3ใช้คำว่าสำหรับระยะเวลา1ปี สิ้นสุดวันที่31ธันวาคม 2565 นะคะ เสร็จแล้วในส่วนของตัว งบกำไรขาดทุนนะคะ เราก็จะแยกออกเป็น 2 ด้าน ทางด้านซ้ายมือคือด้านเดบิตก็จะแทนด้วยค่าใช้จ่าย ดังนั้นให้เราย้อนกลับไปดูในกระดาษทำการ ให้เราดูทางด้านนี้นะคะ ด้านเดบิตเราก็ดูด้านเดบิตรายการประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะมีรายการที่เกี่ยวข้องกับค่าเช่านะคะ 15,000 เราก็เอารายการนี้นะคะจำนวนเงินเท่านี้ ไปใส่เอาไว้นะคะในส่วนของงบกำไรขาดทุนแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะก็คือในส่วนของค่าโฆษณานะคะ ตัวเลข 10,000 บาท เงินเดือน 23,000 บาท ค่าสาธารณูปโภคนะคะ 3,000 บาท แล้วก็จะมีค่าเสื่อมราคาอาคาร 20,000 นะคะ วัสดุสำนักงานใช้ไปอีก 1,000 ตัวเลขเหล่านี้ละค่ะ ให้เราผ่านนะคะมาใส่เอาไว้ในส่วนของงบการเงินดังกล่าวนะคะ ไล่เรียงไปตามรายการได้เลยนะคะ ถัดจากนั้นนะคะทางด้าน ขวามือนะคะก็คือจะแทนรายการที่อยู่ทางด้านเครดิตนั่นก็คือรายได้นะคะ ทีนี้รายได้ถ้าเราย้อนกลับมาดูที่กระดาษทำการรายได้จะมีเพียงแค่รายการเดียวนะคะ ด้วยจำนวนเงิน 85,000 เราก็จะเอาตัวเลขนี้ไปใส่ไว้ในงบกำไรขาดทุนนะคะทางด้านเครดิต 85,000 บาทนี่กำกับเอาไว้ว่าเป็นรายได้ค่าบริการ แบบนี้นะคะ ถัดจากนั้นนะคะเราจะทำการหายอดรวมของทั้งสองด้านนะคะ ยอดรวมของ ทางด้านนี้นะคะ ถ้าเรานำตัวเลข ตั้งแต่ 15,000 จนถึง 1,000 นะคะ ยอดรวมตรงนี้จะเท่ากับ 72,000 บาท ในขณะที่ทางฝั่งรายได้นะคะ จะมีตัวเลขอยู่ที่ 85,000 ดังนั้นพอเราทราบยอดรวมของแต่ละด้านแล้ว ก็ให้นำเอายอด เหล่านี้นะคะมาลบกัน ลบกันแล้วจะเกิดผลต่างคือยอด 13,000 บาท โดยยอด 13,000 บาทนั้นให้นำไปใส่ไว้ทางด้านที่น้อยกว่า ทางด้านที่น้อยกว่าก็คือทางด้านอะไรคะ ด้านเดบิตใช่ไหมคะ เพราะเราดูแล้วนี่เห็นไหม รายได้นะคะ มากกว่าค่าใช้จ่ายนั่นแปลว่าค่าใช้จ่ายทางฝั่งค่าใช้จ่ายมันน้อยกว่านะคะ เราก็เอาผลต่างตรงนี้นะคะ ไปใส่ไว้ เห็นไหมคะ ตัวเลขนี้ไปใส่ไว้ทางด้านเดบิต เสร็จแล้วก็กำกับว่าเป็นผลกำไรสุทธิแบบนี้นะคะ พอเราผ่านผลต่างมาใส่เอาไว้ทางด้านเดบิตแล้ว ยอดรวมนะคะ ตรงนี้ก็จะเท่ากับ 85,000 ซึ่งจะเท่ากับยอดรวมของทางอีกด้านหนึ่งนั่นเอง ถัดมานะคะก็คือการจัดทำงบกำไรขาดทุนแบบรายงานนะคะ ซึ่งวิธีการจัดทำนั้นนะคะ ก็จะแบ่งส่วนประกอบออกเป็น 2 ส่วน เช่นเดียวกันกับกรณีของการจัดทำงบกำไรขาดทุนแบบบัญชีนะคะ ส่วนแรกก็คือส่วนหัวงบนะคะ ซึ่งในส่วนของหัวงบอันนี้อาจารย์ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดรายละเอียดในส่วนของตัวงบกำไรขาดทุนกันเลย โดยในส่วนของงบกำไรขาดทุนนะคะ ถ้าเป็นแบบรายงานแล้วแล้วก็เราจะทำการเขียนนะคะ รายละเอียดโดยแยกออกเป็น โดยทำการเขียนเรียงนะคะ ออกเป็นหมวดหมู่นะคะ ซึ่งตรงนี้จะแสดงออกเป็น 3 ตอนด้วยกัน ประกอบไปด้วยตอนที่1นะคะ ก็คือแสดงรายการที่เกี่ยวข้องกับรายได้นะคะ รายได้อย่างในตัวอย่างของกระดาษทำการที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ารายได้ก็คือรายได้ค่าบริการนะคะ ตัวเลข 85,000 บาท แล้วก็ตอนที่2นะคะ ก็จะแสดงรายการที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายที่ปรากฏในส่วนของกระดาษทำการตรงนี้นะคะ เราก็ยกมาเลยทุกรายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่า 15,000 นะคะ ค่าโฆษณาอีก 10,000 เงินเดือน 23,000 ค่าสาธารณูปโภค 3,000 นะคะ ค่าเสื่อมราคาอาคาร 20,000 บาทนะคะ แล้วก็วัสดุสำนักงานใช้ไปอีก 1,000 ถัดจากนั้นนะคะ เราก็จะหายอดรวมนะคะของค่าใช้จ่าย ซึ่งยอดรวมตรงนี้ได้เป็นเงินเท่ากับ 72,000 บาทนะคะ พอเราได้ยอดรวมเสร็จเราก็จะเอายอดตรงนี้นะคะ เอาตอนที่ 1 กับตอนที่2เนี่ยหักลบกัน นั่นก็คือเอายอด 85,000 กับ 72,000 เนี่ยลบกัน ซึ่งลบกันแล้วก็จะทำให้เราได้ผลต่างออกมานะคะ ก็คือตัวเลข 13,000 ซึ่งผลต่างตรงนี้อย่างที่อาจารย์เคยอธิบายให้ฟังใช่ไหมคะว่าถ้ารายได้นะคะ มากกว่าค่าใช้จ่าย ผลต่าง 13,000 ตรงนี้เราจะเรียกว่ากำไรสุทธินั่นเอง